สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง OneMaster Channel ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปดูคอมเมนต์ของต่างประเทศรวมไปถึงวิธีการเล่นของประเทศไทยกันด้วย ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะครับ ว่าเล่นแบบนี้คู่ต่อสู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย ปรากฏว่า FITEQ ครับสมาคมของเทคบอลออกมาบอกแล้วว่า วิธีการกระโดดตีลังกาแบบประเทศไทยสามารถทำได้ฮะคุณผู้ชม แต่ทีนี้มันจะเกิดประเด็นดราม่าทั้งสองฝ่ายครับฝ่ายแรกคือเห็นด้วยกับฝ่ายที่ 2 คือไม่เห็นด้วยฮะฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยส่วนมากจะเป็นฝรั่งโซนทางยุโรปฮะฝั่งที่เห็นด้วยคือฝั่งทางเอเชียเราฮะวันนี้ฮะผมบอกให้เลยว่าระหว่างยุโรปกับโซนเอเชียทะเลาะกันผมบอกเลยว่ามันสะใจมากในคอมเมนต์นี้ในคลิปนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเอาละฮะถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่อง OneMaster Channel ของเราก่อนรับชมวิดีโอด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนอื่นครับคุณผู้ชมครับผมจะพูดให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้เกี่ยวกับกติกาการเล่นเทคบอลก่อนที่ FITEQ จัดขึ้นมาฮะมันเป็นการเล่น2ฝ่ายกฎกติกาก็จะคล้ายๆกับเซปักตะกร้อครับคุณผู้ชมครับคือต้องเตะให้ลงพื้นที่ภายในสนามแต่สนามของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะโต๊ะสี่เหลี่ยมและมีการโค้งประมาณ 45-50 องศาแบบแอ่นนั่นเองฮะถ้าเปรียบเสมือนจอทีวีก็เหมือนกับเป็นจอโค้งนั่นแหละฮะคุณผู้ชมถ้าเปรียบเทียบไม่ออกนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเตะเนี่ยถ้าเกิดว่าเสิร์ฟไปแล้วลูกเนี่ยเสิร์ฟออกพลาดครับครั้งที่1เนี่ยไม่เป็นไรครับครั้งที่2จะให้เป็นการเสิร์ฟใหม่ฮะโดยการเสิร์ฟครั้งที่2เนี่ยคุณจะใช้เท้าเสิร์ฟก็ได้หรือจะใช้หัวโหม่งก็ได้เพื่อความชัวร์ต่อมาฮะคุณผู้ชมวิธีการกระโดดขึ้นเตะทำลูกหรือวิธีการฟาดไม่ว่าจะใช้การหัวโหม่งก็ได้หรือจะใช้เท้าเตะก็ได้ไม่มีผลต่อกฎกติกาแต่อย่างใดฮะส่วนข้อที่3ครับคุณผู้ชมครับวิธีการเล่นเนี่ยกฎกติกาจะสามารถแบ่งได้ครับว่าจะเป็นชายหญิงหญิงหรือว่าหญิงชายหรือว่าจะเป็นชายชายก็ได้ครับแล้วแต่จะจับคู่กันมาหรือจะเป็นแบบเดี่ยวก็ได้เขาเรียกว่ารอบน็อกเอาท์คือ1ต่อ1สู้กันก็วัดผลกันไปเลยครับใครได้3แต้มก่อนก็จะชนะไปนั่นเองฮะคุณผู้ชมกฎกติกาคล้ายๆกับวอลเลย์บอลไหมคล้ายๆกับเซปักตะกร้อกับวอลเลย์บอลรวมกันแต่แต้มของเขาเนี่ยจะเอาแค่12แต้มใคร12แต้มก่อนก็จะชนะไปนั่นเองถ้าเกิดว่าแต้มเสมอกัน12ต่อ12ก็จะได้เล่นต่อไปใครได้14แต้มก่อนนำไปก่อน2แต้มก็จะชนะแต้มของวอลเลย์บอลเนี่ยใครถึง25แต้มก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในเซตนั้นฮะแต่ของเทคบอลเนี่ยจะใช้แค่12แต้มเท่านั้นทีนี้เรามาฟังคอมเมนต์ของโซนเอเชียกับโซนของฝรั่งกันครับโซนของฝั่งยุโรปนะฮะว่าเขามีความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นลักษณะแบบไหนถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคอมเมนต์กันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวบราซิลคนนี้ครับได้เข้ามารับชมในคู่ของประเทศไทยฮะได้มาบอกไว้ว่าฉันสังเกตมาหลายๆรอบแล้วประเทศไทยเขามีวิธีการเล่นที่รวดเร็วและรุนแรงโดยเฉพาะลูกตีลังกาของพวกเขาการที่พวกเขาฟาดฟุตบอลลงไปที่โต๊ะแล้วลูกนั้นจะกระเด้งขึ้นไปสูงมากกว่ากี่เมตรคุณรู้ไหม 3.5 ถึง 4 เมตรด้วยซ้ำฉันคิดว่าวิธีการเล่นแบบนี้ฉันไม่เห็นด้วยและฉันไม่ขอสนับสนุนให้มีวิธีการกระโดดตีลังกาเพราะไม่มีนักกีฬาคนไหนบนโลกนี้สูงมากกว่า3เมตรและพวกเขาสามารถฟาดลูกลงกับโต๊ะและลูกสามารถกระเด็นได้สูงมากกว่า4เมตรซะอีกฉันคิดว่าวิธีนี้เป็นการเอารัดเอาเปรียบคู่ต่อสู้มากเกินไปและฉันไม่เห็นด้วยกับกฎในข้อนี้ฉันอยากจะให้ทางสมาคม FITEQ มีการพิจารณาเรื่องกฎกติกาสมัยรวมไปถึงวิธีการเล่นของนักกีฬาให้อยู่ใต้เงื่อนไขและข้อบังคับที่ FITEQ จัดขึ้นมาใหม่ คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวบราซิลอีกท่านหนึ่งได้มาบอกไว้ว่าการเล่นของพวกเขามันคือวิธีการเล่นแบบกีฬาพื้นบ้านนั่นคือกีฬาที่ชื่อว่าเซปักตะกร้อวิธีการกระโดดตบลูกและวิธีการทำลูกแบบนั้นมีแค่โซนเอเชียเท่านั้นที่สามารถทำได้โดยเฉพาะญี่ปุ่นไทยจีนตอนนี้กำลังเลียนแบบประเทศไทยอยู่และอีกไม่นานมาเลเซียและพวกเขาจะกลายเป็นแชมป์โลกอย่างแน่นอนหากสมาคม FITEQ ยังไม่มีการแก้ไขเรื่องนี้และฉันมองว่าไม่ควรปล่อยปละละเลยไปที่จะให้ประเทศไทยทำแต้มได้มากขนาดนี้และการเอาเปรียบคู่ต่อสู้มากเกินไปฉันยังไม่เห็นด้วยกับกฎกติกาของ FITEQ ที่อนุมัติให้ประเทศไทยวิธีการเล่นของพวกเขาถูกกฎและฉันขอเสนอทางสมาคมว่าควรจะแบนวิธีการเล่นของประเทศไทยออกไปซะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวแคเมรูนคนนี้ได้มาบอกไว้ว่าวิธีการเล่นของพวกเขามันไม่เหมือนกับวิธีการเล่นของนานาชาติทั่วๆไปพวกเขาเป็นคนเอเชียพวกเขามีรูปร่างที่เล็กกว่าเราแต่พวกเขามีความคล่องตัวในการตีลังกาตบลูกฉันคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่สามารถทำให้คู่ต่อสู้รับลูกได้ด้วยซ้ำเห็นได้อย่างชัดเจนโดยเฉพาะคู่เดี่ยวของเราไทยพบกับแคเมรูนเราไม่สามารถสู้เขาได้เลยแม้แต่แต้มเดียวคุณรู้ไหมทุกครั้งที่เขาเวลาขึ้นทำลูกเขาจะได้แต้มเสมอในขณะที่พวกเรานั้นทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนดูพวกเขาฉันมองว่าวิธีนี้ฉันไม่เห็นด้วยกับการเล่นของประเทศไทยเทคบอลเป็นกีฬาที่ต้องเล่นด้วยความสามารถของพวกเขาแต่ไม่ใช่วิธีการกระโดดเตะลูกแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวแคเมรูนอีกท่านหนึ่งได้มากล่าวสมทบไว้ว่าวิธีการเล่นของพวกเขาฉันไม่ค้านในฝีมือของพวกเขาเลยแต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบใจที่สุดคือพวกเขามักจะได้แต้มจากการตีลังกาทำลูกถ้าสมาคมมีการแบนลูกนี้ออกไปหรือวิธีการกระโดดตีลังกา 360 องศาออกไปฉันคิดว่าแคเมรูนของเราจะต้องได้แชมป์บ้างเหมือนกันแหละฉันคิดว่าประเทศไทยพวกเขาสมควรโดนแบนและพวกเขาไม่สมควรมาแข่งขันในรายการของเทคบอลเพราะวิธีการเล่นของพวกเขามันคือวิธีการเล่นแบบเตปักตะกร้อไม่ใช่กฎกติกาของเทคบอลคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นโซนของฝรั่งเศสฮะได้เข้ามารับชมในกีฬาชนิดนี้ได้มาบอกไว้ว่าฉันเคยคิดว่าจะส่งนักกีฬาเข้าไปร่วมสมทบในการเล่นรายการศึกชิงแชมป์โลกของกีฬาเทคบอลแต่ฉันเห็นวิธีการเล่นของประเทศไทยแล้วประเทศของฉันเริ่มจะหมดหวังและไม่อยากจะส่งนักกีฬาไปชิงแชมป์เพราะโอกาสจะได้แชมป์ถ้าเจอกับประเทศไทยพวกเราจะแพ้เขาเหมือนกับที่ประเทศบราซิลพ่ายแพ้ประเทศไทยไปอย่างราบคาบและฉันบอกให้เลยว่าวิธีการเล่นแบบนี้ไม่สมควรเอามาเล่นในวิธีการเล่นของเทคบอลเทคบอลเป็นวิธีการเล่นที่ต้องใช้อาศัยประสบการณ์และความชำนาญในการตีลูกและประเทศไทยพวกเขาสามารถทำได้แบบนั้นประเทศไหนจะสู้พวกเขาได้อีกไม่นานประเทศที่โม้ว่าตัวเองเป็นแชมป์ก็จะร่วงลงมาเพราะประเทศไทยและอีกไม่นานประเทศเพื่อนบ้านของพวกเขาในกลุ่มอาเซียนก็จะเข้ามาสมทบในกีฬาชนิดนี้และโซนฝั่งยุโรปของพวกเราก็จะเป็นเบี้ยรองของพวกเขาตลอดกาลก็จะขอคั่นรายการนิดนึงนะคุณผู้ชมครับคอมเมนต์พวกนี้เนี่ยผมกับทีมงานได้ไปคัดเอาแต่คอมเมนต์ที่เขาพิมพ์ยาวๆหรือว่ามีเนื้อหาสาระที่ฟังดูแล้วเนี่ย มันขัดหูขัดตาประเทศเราจริงๆรวมไปถึงกับโซนเอเชียเราด้วยนะอาจจะยาวนิดนึงฮะคุณผู้ชมคลิปนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ9นาทีนะทนฟังกันนิดนึงฮะคุณผู้ชมคอมเมนต์ต่อมาฮะคุณผู้ชมครับมาจากโซนเอเชียของเราบ้างฮะประเทศแรกที่ได้มากล่าวตอบโต้ฝรั่งนั่นคือประเทศเวียดนามฮะเขาได้มาตอบโต้ไว้ว่า
คือตั้งแต่ผมเนี่ยได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ของฝรั่งมังค่าเนี่ยผมเห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขากลัวโซนเอเชียของเรา โดยเฉพาะวิธีการเล่นของประเทศไทย ฉันไม่เข้าใจว่าวิธีการตีลังกาแค่นี้ทำไมพวกเขาถึงได้กลัวนักกลัวหนา ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมพวกเขาต้องเอาเปรียบพวกเราขนาดนี้กันด้วย เขาอาจจะมองว่าพวกเราเป็นคนเอเชียและมีขนาดรูปร่างที่เล็ก พวกเราก็แค่อาศัยเทคนิคพลิกแพลงวิธีการเล่นที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ก็เท่านั้น ทุกอย่างอยู่ในกฎของเทคบอลทั้งหมด และ FITEQ เขาก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าวิธีการเล่นแบบนี้ถูกต้อง พวกเขายังจะต้องค้านอะไรอีก ถ้ากลัวมากก็ไม่ต้องส่งนักกีฬาของประเทศของคุณมาแข่ง
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมครับเป็นชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งได้มาบอกไว้ว่า
ก็พวกเขากลัวว่าประเทศไทยจะได้แชมป์ในเร็วๆนี้ และอีกไม่นานพวกเราก็จะขนโซนอาเซียนของพวกเราไปถล่มพวกเขา และแน่นอนพวกฝรั่งเขาไม่ชอบใจอย่างมาก เขาพยายามจะคัดค้านกฎเรื่องนี้ ถ้าเขาแบนท่านี้ประเทศของเราก็จะไม่ส่งนักกีฬาไปแข่งเหมือนกัน เพราะว่าเวียดนามของเราก็อยู่ในชั้นนำของกีฬาเซปักตะกร้ออีกไม่นานมาเลเซียก็จะได้เป็นรองแชมป์จากประเทศไทย และประเทศไทยเขาจะเป็นที่หนึ่งของกีฬาเทคบอลอย่างแน่นอนฝรั่งเขากลัวเรื่องนี้อย่างไรล่ะ พวกเขาก็แค่พวกขี้ขลาดตาขาวไม่กล้ายอมรับความจริง
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นคอมเมนต์ของประเทศอินโดนีเซียครับได้ออกมาบอกไว้ว่าประเทศไทยเขาทำถูกต้องแล้วไม่มีอะไรเลยที่ฉันมองว่าประเทศไทยจะทำผิดกฎในการแข่งขันทางสมาคม FITEQ ได้ออกมายืนยันตั้งนานแล้วว่ากฎกติกาการเล่นเป็นในรูปแบบของสากลวิธีการเล่นของพวกเขาทำถูกต้องประเทศไทยพวกเขาแค่ตัวเล็กกว่าฝรั่งแค่นั้นเองคุณเห็นไหมส่วนสูงของพวกเขาระหว่างกับฝรั่งมันต่างกันมากเลยจริงๆพวกเขาก็แค่พลิกแพลงวิธีการเล่นก็แค่นั้นเองถ้ากลัวมากก็ไม่ต้องส่งนักกีฬาของคุณมาแข่งสิอย่ามาแบนเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องถ้าพวกคุณมีปัญหามากก็ให้พวกคุณจัดขึ้นที่ประเทศไทยไปเลยคุณจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพที่แท้จริงและ FITEQ ฉันเห็นด้วยกับความคิดคุณที่รณรงค์ให้มีวิธีการเล่นแบบประเทศไทยเล่นใครไม่เห็นด้วยให้มาเถียงกับฉันฉันจะเป็นคู่มือให้พวกคุณเองคอมเมนต์ต่อมาครับเป็นโซนอินโดนีเซียอีกท่านหนึ่งฮะได้ออกมาบอกไว้ว่าพวกเขากลัวว่าชาวเอเชียของพวกเราจะได้เปรียบพวกเขาพวกเขาพยายามที่จะบล็อกปิดกั้นพวกเราทุกๆด้านแม้กระทั่งวิธีการเล่นแม้กระทั่งวิธีการถ่ายทอดสดหรือไม่ก็ต้องไปรับชมผ่านเพจของพวกเขาเท่านั้นเพราะพวกเขาเกรงกลัวว่าพวกเราจะได้รู้ได้เห็นมากเกินไปแต่คุณรู้ไหมทุกวันนี้โซเชียลมันอยู่ในยุคโลกาภิวัตน์ไม่ว่าคุณจะโพสต์ตรงไหนก็จะมีคนแชร์โพสต์มาให้พวกเราดูได้เสมอคุณไม่สามารถจะปิดกั้นช่องทางเหมือนการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลได้หรือการถ่ายบอลโลกได้เพราะฉะนั้นพวกคุณกลัวพวกเราครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์นะฮะเกี่ยวกับกีฬาของเทคบอลระหว่างทางยุโรปกับทางเอเชียของพวกเราต้องเรียกได้ว่า FITEQ ก็ประกาศออกมาได้อย่างชัดเจนแล้วบทสรุปคือที่คุณมีการทุจริตยัดเงินใต้โต๊ะประเภทนี้ต่างหากที่เรียกว่าการทุจริตนะคุณผู้ชมการเล่นแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น trick การเล่นต่างหากนะเอาละฮะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden.